สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ยายพินจะพามาดูวิธีชำบอนที่เราผ่าหัวกันวันนั้นน่ะ มันเริ่มงอกแล้วไง เริ่มงอกยายพินก็เอามาใส่แก้วนี่แหละไปซื้อแก้วมาเนี่ยจ้ะ แก้วเนี่ยลูกละบาทนะไม่ถึงบาท50 ลูก45 บาท แก้วขนาดอะไรนั่นน่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนเบอร์อะไรนะ เนี่ย แก้วใส700อะไรกับไม่รู้อีก22 ออนเหรอไม่รู้นะ ขนาดสินค้าเขาเนี่ย50 ใบ50 ใบ45 บาทอะขนาด22 ออนมั้งหรือ220 ออนล่ะ เขาเขียนอย่างเงี้ยเนาะยายพินก็อ่านไม่ถูกเนาะ อันนี้50 ใบ45 บาท และอีนี้ฝามัน100 อันนะ100 ฝา45 บาทจ้ะขนาดเดียวกันละ อันนี้เป็นบอนที่เราหั่นไว้อะจ้ะหั่นแล้วนี่เขาแตกใบแล้วเนี่ย ยายพินก็เอามาใส่แก้ว ใส่แก้ววิธีกันเนี่ย ดินขุยไอ้ขุยมะพร้าวจ้ะ ขุยมะพร้าวกับปุ๋ยหมักยายพินเอาข้าวกันแล้วก็หมักด้วยน้ำหมักไว้จ้ะ เดี๋ยวเราก็ใส่แก้วอย่างเงี้ยตอนนี้อากาศมาเริ่มหนาวแล้วเนาะ พออากาศหนาวแล้วต้นไม้มันจะไม่โตจ้ะมันจะหยุดโต ทีนี้ยายพินหั่นหัวไว้นานแล้วไงเป็นครึ่งเดือนละ ขอเวลาปิดฝาก่อนเนาะเนี่ย ปิดฝาเสร็จแล้วเราก็ใส่ลังเก็บไว้อย่างเงี้ย มันจะควบคุมอุณหภูมิได้จ้ะ มันจะช่วยให้ต้นไม้ที่ว่า งานงอกได้เนาะ ยายพินขอปิดฝาก่อนเนาะจ้ะแล้วก็ใส่ลังเรียงเรียงเรียงไว้ไงให้เต็มลังเลยจ้ะ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ปิดฝาลังเอาผ้าคลุมไว้ ไม่ให้อากาศมันเย็นน่ะเขาจะระอุอยู่ในนี้จ้ะ แล้วยายพินจะบอกว่าบอนที่เราแบ่งไปครึ่งหัวต้นแม่เขาอะ ยายพินแบ่งไป2 ใน 3เนาะมากกว่าครึ่งหัว ต้นแม่เขาก็ยังอยู่นะเนี่ย สวยๆยังสวยๆอยู่จ้ะเนี่ย อากาศมันจะมืดหน่อยเนาะยายพินไม่ได้เปิดไฟเนาะเนี่ย จ้ะ พินถึงบอกว่าเอาบอนผ่าได้เลยจ้ะ2 ใน 3มาจ้ะ แม่เขาไม่มีเป็นไรเลยนะไม่ช้ำจ้ะ ปรับตัวนิดหน่อยเนาะแต่เขาบอกว่าพออากาศเย็นอย่างนี้แล้วเริ่มเขาห้ามผ่าบอนแล้วจ้ะบอนเขาจะไอ้นี่ละ เขาจะทรงตัวแล้วจ้ะ แบบอยู่ตัวแล้วเขาจะไม่งามแล้วไง แล้วตอนนี้เขาจะสร้างหัวแล้ว ยายพินก็ใส่ลังเก็บแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อผ้าพลาสติกมาแล้วจะทำตู้บอนอยู่เนี่ย พลาสติกใสๆอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำตู้บอนให้เขาแล้วเนี่ย ซื้อพลาสติกมาซื้อแก้วมาทำเอาอบ เพราะว่าลมเริ่มมาแล้วจ้ะลมเย็นๆนะลมวอยๆมาแล้วอันนี้บอนใหญ่อะไม่ห่วงแล้วจ้ะ ห่วงบอนน้อยๆที่เราไอ้นี่ไว้อะเราชำไว้อะจ้ะ มีเพื่อนๆในกลุ่มเกษตรที่ยายพินเข้าไปเหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่า พอถึงเดือนตุลาแล้ว ไม่สมควรที่จะผ่าหัวบอนจ้ะ อำแดงถอยหนูหน่อยหนูจะเอาไอ้นี่รถเก็บหน่อยลูกมาจ้ะมันเริ่มมืดละ6 โมงเย็นละนกกระเหว่าเริ่มร้องละ เบญจพินสังเกตง่ายเวลาทุ่มหนึ่งหรือ6 โมงนกกระเหว่าจะร้องจ้ะ เพราะวันนี้งานเยอะยายพินห่อข้าวต้มให้ FC ยายพินไง ก็จะเสร็จเย็นเลย ลงทุนไม่มากจ้ะลงทุนหลักสิบหลักร้อยแต่คุณภาพยายพินมันน่าจะเกินร้อยจ้ะ เนี่ยแต่เนี้ยเขาจะได้ ไม่ไปโดนแดดโดนลมมาจ้ะ อึ๊บ ตามแถวได้ไหมเดี๋ยวยายพินลองสิ ยายพินก็เปิดฝาไว้ แค่นี้เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็เอาผ้าคลุมอีกทีเขาจะได้ระอุจ้ะ เพราะตอนนี้อากาศมันเริ่มเย็นแล้วมันไม่ดีกับบอนเนาะ มันเป็นการลงทุนหลักร้อยจ้ะ นี่เราก็อนุบาลแต่บอนเล็กๆจ้ะบอนใหญ่เราก็ปล่อยเขาอยู่อย่างเงี้ยจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินก็จะทำตู้อบบอนกลางๆอ่ะบอนที่เริ่มจะเป็นรุ่นๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะจ้ะ อันนี้เป็นเบบีอยู่ป้อนเดี๋ยวยายพิน อีกรุ่นนี้เขาให้กินแต่ อันนี้เขาเรียกว่ากำลังอยู่ในท้องเนาะ กำลังรอแทงยอดแล้วไอ้รุ่นป้อนน้ำป้อนนมพรุ่งนี้ยายพินจะไอ้นี่ จะทำไอ้นี่ให้ทำที่ตู้บอนให้จ้ะ ยายพินอยู่กับเขาตั้งแต่เช้ายันมืด สว่างดียายพินก็จะมาอยู่กับเขาและเป็นกำลังใจให้เขา พอมืดก็อยู่กันยันมืดเลยก็บอนน้องบอนยายพินเนี่ยอย่างไรยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ